สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ในชั่วโมงภาษาไทยคุณครูดาจะพาเด็กมาเรียนเรื่องสระลดรูปนั่นเองค่ะสระลดรูปมีลักษณะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรู้จักกันเลยนะคะสระลดรูปสระที่คือสระที่ประสมกับคำประกอบกับคำที่ มีตัวสะกดแล้วรูปสระจะไม่ปรากฏให้เห็นค่ะสระลดรูปคือสระที่ประกอบกับคำที่มีตัวสะกดแล้วรูปของสระจะไม่ปรากฏให้เราเห็นกันนั่นเองค่ะเราไปดูกันค่ะว่ามีสระอะไรบ้างเมื่อมีตัวสะกดแล้วจะไม่ปรากฏรูปของสระให้เห็น สระลดรูปนะคะจะมีทั้งหมดอยู่4ตัวนะคะที่เวลามีตัวสะกดแล้วจะไม่ปรากฏรูปของสระให้เราเห็นนั่นก็คือ1สระโอ1สระโอ2สระอัว2สระอัว3ก็คือสระอือ3ก็คือสระอือ4คือสระเออ4คือสระเออ4ตัวนี้นะคะสระทั้งหมด4ตัวนี้เมื่อมีตัวสะกดรูปของสระจะไม่ปรากฏให้เราเห็นนั่นเองค่ะทีนี้เราไปดูตัวอย่างของคำที่มีสระโอสระโอแล้วมีตัวสะกด เมื่อมีตัวสะกดแล้วรูปของสระโอจะลดรูปหายไปเลยนะคะสระโอเมื่อมีตัวสะกดสระจะลดรูปหายไปเลยไม่ปรากฏรูปของสระโอเหลืออยู่เลยนะคะเราไปดูตัวอย่างคำที่มีสระโอกันค่ะเช่นคำว่าหก หก หกคำนี้ หอหีบกอไก่เนี่ยมีคำว่าหกเนี่ยมีสระโอเป็นสระอาแต่ไม่ปรากฏรูปสระให้เห็นนะคะคำว่าหกเวลาอ่านสะกดคำจะอ่านว่าหอโอกอหก หอโอกอ หก สระโออยู่ตรงนี้ แต่เวลามีตัวสะกด มีกอไก่เป็นตัวสะกดเนี่ยสระโอจะไม่ปรากฏรูปเลยจะเหลือแค่หอหีบกับกอไก่คำนี้อ่านว่าหกหอโอกอหก ต่อไปคำว่า กบ คำนี้อ่านว่ากบนะคะกบก็มีสระโอเหมือนกันแต่ไม่ปรากฏรูปสระโอให้เราเห็นในคำว่ากบเลยใช่ไหมคะแต่เวลาเราอ่านสะกดคำเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยกอโอ บ กบ กอโอ บ กบสระโอไม่มีรูปปรากฏในคำว่ากบเลยเช่นกันค่ะต่อไป สระอัว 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 เมื่อมีตัวสะกดไม้หันอากาศจะหายไปนะคะ สระอัว เมื่อมีตัวสะกดไม้หันอากาศจะหายไป จะมีแค่รูปจะไม่มีรูปปรากฏเหลือเพียงวอแหวน ตัวเดียว สระอัว ไม้หันอากาศจะหายไปเหลือเพียงวอแหวนตัวเดียวนะคะ ทีนี้เวลาเขียนสระอัวเนี่ยเขียนยังไง เราจะวางวอแหวนไว้แทนสระอัวเลย เราจะวางวอแหวนไว้แทนสระอัว สระอัวเวลามีตัวสะกดไม้หันอากาศจะหายไป เหลือแค่วอแหวนตัวเดียว เราไปดูตัวอย่างคำเลยค่ะ เช่นคำว่าคำนี้อ่านว่าอวนนะลูกนะ อวน อ้วน มีสระอัว แต่ไม่ปรากฏรูปสระอัว อ้วน เขียนยังไง อ่านสะกดคำยังไง อ้วนอ่านว่า อ อัว นอ อวน อ อัว นอ อวน คำว่าอวน เมื่อมีตัวสะกด ไม้หันอากาศจะไม่มีรูปปรากฏ เหลือแค่วอแหวนตัวเดียว วอแหวนแทนด้วยสระอัวเลยนะคะ คำต่อไป อันนี้ก็อ่านว่า ขวด ขวด คำว่าขวดก็มีสระอัว แต่ไม่ปรากฏรูปสระอัวเช่นกันค่ะ เราไปอ่านสะกดคำว่าขวดกันเลย ขอ อัว ดอ ขวด ขอ อัว ดอ ขวด คำว่าขวดก็มีสระอัว แต่ไม้หันอากาศในรูปของสระอัวหายไป เหลือแค่ตัวแหวนตัวเดียวเช่นกันค่ะ ไปดูสระต่อไปเลย นั่นก็คือสระอือ สระอือ เมื่อมีตัวสะกด ออ่างจะหายไป สระอือ เมื่อมีตัวสะกด ออ่างจะหายไป ลดรูปเหลือเพียง สระอือจะหายไปนะคะ ลดรูปเหลือเพียง สระอือข้างบนตัวเดียว เหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียว สระอือเนี่ยจะไม่มีออ่างปรากฏให้เราเห็นเลย สระอือจะไม่มีออ่างปรากฏให้เราเห็นเลย จะมีเพียงสระอืออันเดียวเนี่ย อยู่ข้างบนพยัญชนะต้นนะคะ สระอือออ่าง เมื่อมีตัวสะกดออ่างจะหายไป จะเหลือแค่สระอือ ตัวเดียว อยู่บนพยัญชนะต้นนะคะ ทีนี้เราไปดูตัวอย่างคำที่มีสระอือ และสระอือแล้วมีตัวสะกดเลย เช่นคำว่า ปืน ปืนคำว่าปืนมีสระอือแต่ไม่ปรากฏรูปของออ่าง เราไปสะกดคำว่าปืนกันเลยค่ะ ปออือนอปืน ปออือนอปืน ปืนเป็นลดรูปออ่างลงนะคะ ปืนจะลดรูปของออ่างลงเหลือแค่สระอือตัวเดียว ตัวอย่างคำต่อไปคำว่า ยืนคำว่ายืน เห็นไหมคะคำว่ายืนก็ไม่มีออ่างเช่นกันนะคะคำว่ายืนอ่านว่า ยออือนอยืน ยออือนอยืนคำว่ายืนก็ลดรูปของออ่างให้หายไปเหลือแค่สระอือไว้บนพยัญชนะต้นตัวเดียวค่ะ ทีนี้สระเออ สระเออ สระเออเมื่อมียอยักษ์เป็นตัวสะกดสระเออเมื่อมียอยักษ์เป็นตัวสะกดจะลดรูปเหลือแค่ตัว A ตัวเดียวนะคะสระเออเมื่อมียอยักษ์เป็นตัวสะกดจะลดรูปเหลือ A แค่ตัวเดียวออ่างจะหายไปนะคะวิธีเขียนก็จะเขียน A เนี่ยตัว A เนี่ยไว้หน้าพยัญชนะต้น ตามด้วย ยอยักษ์นั่นเองค่ะ เขียน A ไว้หน้าพยัญชนะต้นแล้วมียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะทีนี้เราไปดูตัวอย่างคำเลยตัวอย่างคำที่มีสระเออแล้วมียอยักษ์เป็นตัวสะกดเช่นคำว่าเนย เนย เนย นอ เออ ยอ เนย นอ เออ ยอ เนย แต่คำว่าเนยเราไม่มียอยักษ์เราจะไม่ปรากฏรูปยอยักษ์เลยนะคะเวลาสะกดก็มีสระเออ นอ เออ ยอ เนย เมื่อยอยักษ์สะกดออ่างก็จะไม่ปรากฏรูปให้เห็นในรูปของสระเออนั่นเองนะคะ ต่อไปทีนี้เรารู้จักทั้ง4ตัวแล้ว สระลดรูปเนี่ยเมื่อมีตัวสะกดจะไม่ปรากฏรูปให้เราเห็นจะมีทั้งหมด4ตัวเด็กๆจำไว้ให้ได้นะคะจะมีทั้งหมด4ตัวนั่นก็คือสระโอ สระโอสระอัวสระอัวสระอือสระอือแล้วก็สระเออสระเออนะคะสระอัว สระโอคุณครูพูดผิดขอโทษค่ะสระโอสระอัว สระอะไรอีกลูกสระโอสระโอ สระ อะไรคะ สระอือสระอือแล้วก็สระเออจำไว้นะลูกนะทั้ง4ตัวนี้เมื่อมีตัวสะกดรูปของสระจะหายไปนั่นเองนะคะทีนี้เด็กๆมาฝึกอ่านคำที่มี สระลดรูปในคำกันเลยค่ะคำที่หนึ่งคำว่าฝึกอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะแล้วสังเกตคำด้วยนะลูกคำที่หนึ่งคำว่าตกลง ตกลงคำว่าตกมีสระอะไรคะ คำว่าตกมีสระอะไรลูกมีสระโอ ตอโอกอตกแต่สระโอลดรูปหายไปเลยคำว่าลงลงลอโอ งอลงคำว่าลงก็ สระโอหายไปเช่นกันค่ะ ไปดูคำต่อไปเลยคำต่อไปคำว่า รบกวน รบกวน คำว่ารบ ก็จะมีสระโอเหมือนกันนะลูกนะรอโอ บอ รบ ลอโอ บอรบคำว่ารบสระโอก็จะหายไปเหมือนกันไม่ปรากฏรูปของสระโอให้เห็นในคำว่าลบเลยส่วนคำว่ากวน กออัวนอกวนคำว่ากวนไม้หันอากาศจะหายไปเหลือแค่วอแหวนที่เป็นสระอัวนั่นเองนะคะไม้หันอากาศจะหายไปคำว่ากวนกออัวนอกวนไม้หันอากาศจะหายไปจะมีวอแหวนเขียนเป็นแทนเขียนแทนสระอัวนั่นเองนะคะทีนี้ คำต่อไปคำว่าสืบสวน สืบสวนสืบสออือสระอือ จะมีออ่าง แต่คำว่าสืบสออือบอสืบออ่างหายไปเหลือสระอืออยู่ข้างบนพยัญชนะต้นตัวเดียวนะคะเหลือแค่สระอืออยู่ข้างบนพยัญชนะต้นนะคะต่อไปคำว่าสวน สวนสออัวนอสวนสระอัวเมื่อมีตัวสะกดจะไม่ปรากฏไม้หันอากาศจะเหลือแค่วอแหวนตัวเดียวค่ะต่อไป คำว่า ระเหยระเหยคำว่าเหย เหยหอเออยอเหย คำว่าเหยมีสระเออ เหยเมื่อมียอยักษ์เป็นตัวสะกดวอแหวนจะไม่ใช่วอแหวนยอยักษ์จะหายไปเหลือแค่สระเอตัวเดียวหอเออยอเหยออ่างจะหายไปเหลือแค่สระเออยู่ข้างหน้าพยัญชนะต้นตัวเดียวนะคะ ต่อไปคำว่า ยกปืน ยกปืน ยอ โอ อันนี้มีสระโอ กอ ยก ยอ โอ กอ ยก แต่คำว่ายกจะไม่ปรากฏรูปของสระโอนั่นเองนะคะ ต่อไปคำว่าปืน ปืน ปอ อือ นอ ปืน เวลาสะกดมันจะเป็นรูปแบบนี้เลยนะลูก ปอ อือ นอ ปืน แต่ในภาษาไทยเราจะไม่เขียนคำว่าปืนตัวนี้นะคะ เราจะไม่ปรากฏของไม่ปรากฏรูปออ่างอยู่ในสระอือนั่นเองค่ะ เหลือแค่อือตัวเดียวอยู่ข้างบนพยัญชนะต้นนะคะ ต่อไป หมดแล้วคำที่คุณครูพาอ่านหมดแล้ว ทีนี้เด็กๆน่าจะต้องจำให้ได้นะลูกว่าสระลดรูปมีทั้งเมื่อมีตัวสะกดจะมีทั้งหมดกี่ตัว สระลดรูปเมื่อมีตัวสะกดแล้วไม่ปรากฏรูปของสระเนี่ยมีทั้งหมด4ตัวนะลูกนะ คุณครูย้ำอีกรอบนะคะ มีทั้งหมด4ตัวนั่นก็คือสระโอ สระโอ สระอัว สระอัว สระอะไรอีกคะ สระอีกลูกสระอือ สระอือ แล้วก็สระเออ สระเออ 4ตัวนี้นะคะจำไว้ให้ดีนะลูกนะ สระที่ เมื่อมีตัวสะกดแล้วจะลดรูป ไม่ปรากฏในรูปของสระให้เราเห็นว่าเป็นสระอะไรเลย ทีนี้แบบฝึกหัดที่คุณครูจะให้เด็กๆทำท้ายบทเรียนเรื่องนี้นะคะ จะมีทั้งหมดอยู่5ข้อ ให้ทำอะไร ให้เด็กๆเนี่ยไปหาคำที่มีสระลดรูปมา5คำนะคะ สระลดรูปมา5คำพร้อมกับแต่งประโยคให้ถูกต้อง สระลดรูปทั้ง5คำเนี่ยไม่จำเป็นต้อง เป็นสระอะไรก็ได้ ทั้ง4ตัวเนี่ย4ตัว4สระเนี่ยที่มันเป็นสระลดรูป มา4ตัว ทั้ง4ตัวไม่ใช่มา4ตัวนะคะ มีอยู่4ตัว ให้เด็กๆหามา5คำ5คำแล้วมาแต่งประโยคเหมือนของที่คุณครูแต่งให้ดูเป็นตัวอย่างเลย เช่นคำว่าปวด ปวดคำนี้จะมีสระอัว แต่สระอัวปรากฏให้เห็นไหมคะ ไม่เลยเหลือแค่วอแหวนตัวเดียว ปวดคุณครูก็แต่งประโยคว่า ฉันดื่มน้ำอัดลมเยอะจึงปวดท้อง ฉันดื่มน้ำอัดลมเยอะจึงปวดท้อง แล้วก็คำว่าใบเตย ใบเตยคำว่าเตย เป็นสระลดรูปนะคะคำว่าเตยตอเอยอเตยสระเอออ่างหายไปในคำว่าเตยเพราะว่าสระเออเมื่อเจอยอยักษ์เป็นตัวสะกดออ่างจะหายไปเหลือแค่สระเออยู่หน้าพยัญชนะต้นนั่นเองค่ะคำว่าใบเตยคุณครูก็แต่งประโยคว่าฉันชอบดื่มน้ำใบเตยเห็นไหมคะไม่ได้ยากเลยทีนี้คุณครูจะให้เด็กๆไปทบทวนโดยการหาคำที่ มีสระลดรูปมา5คำนะคะแล้วก็แต่งประโยคเหมือนที่คุณครูแต่งให้ดูเป็นตัวอย่าง2ข้อข้างบนเลย เด็กๆทำได้นะคะในช่วงนี้ ถ้าเด็กๆคนไหนยังติดตามงานไม่ทันเด็กๆเข้าไปดูในโน้ตกลุ่มนะคะในโน้ตกลุ่มคุณครูโน้ตไว้ให้ทุกวันเลยว่าเด็กๆมีงานอะไรในแต่ละวันบ้าง แล้วช่วงนี้นะคะฝนตกทุกวันเลยดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะลูกนะอย่าไปเล่นตากน้ำฝนนะคะเดี๋ยวจะเป็นหวัดไม่สบายคุณครูนาก็เป็นห่วงเด็กๆทุกคนแล้วก็คิดถึงเด็กๆทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ในชั่วโมงภาษาไทยคุณครูดาขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ